ครับผมครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่38มาฟังตัวเลขนำกันนะครับพี่น้องว่าปู่38เราสิฟัน ท่องตัวใดฟันคงตัวใดครับบุญทั้งตัวล่างยังตัวครับ สูตร7ตัวมา3ตัวสมมติว่า เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับตามผมมาแล้วครับว่าปู่เราสิให้ตัวใดครับ
7ตัวเดียว
7ตัวเดียว
ล่าง
ล่าง
มา7ทั้งบนทั้งล่างเลยมาทั้ง7 1มันมา0 0
ครับผม
7
7ที่ปรุงมาเลย
มันมาทั้งบนทั้งล่างมัน7
บนข้างล่างเลย7
ตัวเดียว
ตัวเดียว ครับผม
ล่างคืออะไรนี่ก็มาหนึ่ง
น้องปีใหม่เข้ามาแล้วครับขออวยพรให้พี่น้อง ปีใหม่ไทยขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนให้โรคให้ภัย มีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนนะครับเด้อมี ถึกรางวัลนี้หลายท่านหลายคนนะครับมีโชคมีลาภ2ตัว3ตัวก็ขอให้ได้ ทุกท่านทุกคนนะครับพงผู้รวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC จงเจริญครับ
แล้วปู7ตัวมา3ตัวเดี๋ยวปู
วินี่ละปูสิบอก
ครับผม
7ตัวมา3ตัวบ่มีอยู่จะไปซื้อ
แม่นบ่ ก็มั่นใจแต่ปู นี่บ่
ปูมันใจ
บนมาปูนี่
มันมาบนทั้งบนทั้งล่าง7กับ8เลยมา
8 7 2 8 7 2ปูงวันนี่
ปูมา8ตัวร่องมัน7 มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม อ๋อ
มัก3กดตัวนี้ได้นี่ได้3
3 7 3 8หรอปู
นี่แล้วเนี่ยครับบอก
นั่นบ่
มาอยู่นี่แหละหลักร้อยปูมันใจเก่าเด้อ
หลักร้อยที่ปูเก่า
ปูตะกี้ว่ามัน7
ครับผม
มันเป็นตัวร่อง7
ตัวร่อง7
9
หลักร้อย9
แน่นอน
แม่งบ่ปู
แน่นอนเก่า
เขาแช่บ้งวันนี้
แน่นอน
แน่นอนเลย
หลักร้อย
รับประกันเรื่องวันนี้
ประกันเลย
ประกันเลย
9
ครับผม ปูว่าประกันเลยครับผม
ปูมัก3 4เลย9 8 3 3 8เดี๋ยว
9
นี่ผู้มัก3นะ
ครับผมปู
แต่ว่าปูมักร่อง8 3 3 8ร่องไว้ ปูมัก8 2หลายก่อน
มัก8 2หลายก่อน
แม่นครับร่องคือ3นะ
แล้ว72เนี่ยปูเดี๋ยวบ่
ได้แล้ว
72 73
มาถึงบนถึงล่างนี่ว่า7นะ
ครับผม แล้วปูครับผมหลักหน่วยมีบ่ปูงวดนี้หลักหน่วยล่างก็มีบ่ปู
หลักหน่วยมันก็
ตัวเลขมันนี่ครับผม
1 2 3เท่านี้
หลักหน่วยล่าง
แม่นละ1 2 3
หลักหน่วยล่าง1 2 3อ๋อ
ว่าปูว่า7 7 1 7 2 7 3พ่อ
8 1 8 2 8 3
นั่นแหละขันมาล่างเด่นมาทั้งหมดทั้งล่าง8
ครับผม
มีเท่านี้ละฮอดนี่ละฮอดนี่
มันบ่ปู
นี่ฮอดนี่
จะได้เข่าแทงมันนี่มันปูมันบ่ปูจะได้เข่าแทงมันนี่
ฮะ สามตัวเลยบัดนี้อยู่
สามตัวเรื่องมันนี่
อยู่นี่
ปูว่าครับผม
สูตรได้ก็ลงหลักร้อยปูเฮ็ดเบิ่งนี่
จังได้เข่าแทงมันนี่ปูว่าครับผมสามตัวมันนี่แตกแท้
ปูเฮ็ดอันใดก็ ตัวเก่าเลย ก็ปูที่ปูเปลี่ยนมามันเก่าหลายเรียกลัทธิร้อยมัน
ครับผมปู
ว่าตะกี้ว่ามัน7 782บาทนี้สิเป็น
ครับ 9
982 983นี่ จะร่อง
อ๋อ
คือ83ติด3
ติดสาม
นั่นแหละมีเสน่ห์
ครับผมปูคือมันใจแต่ปู
มันใจได้ปูเฮ็ดอยู่ว่าจักสูตรเนาะ
<laughs>
อยู่นี่ลงชม
ครับผม
แน่นอนเด้อ
งานบ่
ไปติดขึ้นนี่ได้เงินรถนี่
3 4 6 7 8 9 2สิปู
นี่ ให้มาติดตัวนี้ <laughs> สามอู้มันใจ982จะร่อง 83
อ๋อ 83
กลับพร้อมเนี่ย
กลับความสิปู
<laughs> นี่แหละ3883มันคือสูตรนึงก็
38 83ติ
มันมาลง72 82นั่นนะสูตรนึง
แล้วปูครับวิ่งบนล่างวิ่งตัวไหนปูกันนี่ครับวิ่งบนวิ่งล่างตัวไหน
มา8ไปแล้วบน
ล่างเดี๋ยวปู
ล่าง7แล้ว
ล่าง7
แม่นแล้ว
อ๋อ
ทั้งบนทั้งล่างรู้แต่ว่าให้สูตรล่างมันมาหลายกว่า
ครับผม
ตัว7เนี่ย
คันวิ่ง8บนวิ่ง7ล่างปูว่าครับผมเนาะ
จะบนจะหนีจากเจ็ดตัวนี้
แม่นบ่ปู
จะหนีจากเห็นบ่ถือ
แม่นบ่
แม่นเลยเห็นบ่ก็เจ้าชื่อหาหลายๆมีพ่อตัววะนี่
ใช่ปูโอ้แม่นครับผมครับ
นี่ <laughs> ปูบ่ซื้อพ่อตัวเดียวนี่เห็นบ่นี่เจ็ดตัว
ครับผม
นี่ตัวไหนบ่มีก็ซื้อหลายปูเบิ่งเลยนี่ ว่าอันกระตำบ่มีพ่อตัว นี่เงินบ่หันเจ็ดตัวมา เนี่ยบ่มีหาพ่อตัวก
ครับผม
็ซื้อหาหลายๆเห็นบ่หัน
แม่นครับผม
<laughs> นี่เห็นบ่หันนี่บ่มีเจ็ดตัวนี่จะไปซื้อทีมเงินเลย
แม่นบ่ปูเสียเงินแท้
ว้ายอยู่นี่คุ้งวัดเลยเห็นบ่หันปูว่า
ทุกงวดอ๋อ
เห็นบ่งวดเลย6นี่6ตัวเดียวนี่6 7เนี่ย
ครับผม
<laughs> อันเดียวมันมาสั่นนี่ บ่มีเจ็ดตัวบ่จะไปซื้อทีมเงินแล้ว
แม่นบ่ปู
ว้าย
บ่มีแก๊สโตนี่ห้ามซื้อเลย
อามซื้อรถไว้นี่
ปูว่าบ่มีแก๊สโต
ปูย่างให้นี่8กับ7ตัวร่อง
8 กับ7
นี่เท่านี้เอาไปใส่2ใส่3ใส่ <laughs> ถึงแล้ว
ครับผมปู
นั่นแหละ
ผมซื้อที่ปูผมซื้อ72 73 82 83ถือแล้ว
นั่นแหละถึงแล้วหัน ถึงแล้ว
สาถูกครับผมเนาะปูว่าถือแล้วครับผม
ถึงแล้ว เด้อปูมันใจแห้งคือ82ร่อง83 7นี่ก็คือกัน
ครับผมปู เดี๋ยวเขียนให้แฟนคลับทางช่องก่อนครับผม
หลักร้อยนี่คือเก้าเด้อปูเน้น
ครับ
ใส่เก้า เก้าหลักร้อยมาแต่ที่ผมปูว่า7มัน7ยังเป็นตัวร่องหลักร้อยมัน9ตัวเดียว
เดี๋ยว วิ่งบน
แล้วมีส่วนอะไร
บนนี่ปู 8ปู
บน 8เนี่ย
วิ่งบน8จับคู่ครับผมปู จับคู่เนี่ย
โอ้กับ82 83เท่านั้นเดี๋ยว
ฮะ
ร่อง83เท่านั้นมีเท่าไหร่982 983 เท่านั้น
สามตัวไหม
นั่นแหละ982 983แต่กี่ปูวันมัน7บ่แม่นเก้าวันเบิ่งแล้วเจ็ดแล้ว
แล้วก็ 82ปูเนาะ
นั่นแหละ
83ครับผม ล่างผมปูเนี่ย
ผู้มักวิ่งก็ได้ เนี่ย
ล่าง วิ่ง เลยปูล่างปู7บ่
เจ็ดแล้วเจ็ด
ครับผม
นั่นแหละ7
จับคู่เลยปูตัวเดียวครับผม
71 72 73เท่านั้น
7 1
แต่ว่ากลับเลยเนี่ยอัน
7
ตัว2772 สูตร
2
อยู่นี่มันมีมันมาสามตัวอยู่
7 ครับผม
เนี่ยผู้เขียนมัน มา2772สูตรนี้ จุดก็สองจุดโยน หาก่อนกับแปดนี่ก็บ่ผิดแค่นี่ นี่เนี่ย นี่แปดมันก่อน
อืม
สองนี่แปดหกนี่
ครับผมปู
เดี๋ยวเดือน นี่เรื่องนี่หกกับแปดหน้าแปดอยู่
6 กับ 8
ให้กันหกกับแปดบูกับแปดนี่
ครับผม
เรื่องนั่น
งวดนี้เดี๋ยวปูงวดนี้
นี่ตัวนี้ก็สองนี่ตัวเดียวสอง
ครับ
ห้าก้อนแปด ก้อนหกเห็นบอกเดี๋ยวนี่
ครับผมปู
นั่น พูด
งวดนี้เดี๋ยวปูมันก่อนงวดนี้เดี๋ยว
นี่
ตัวเดียวบนดิ
สองบน
งวดนี้สองเลยบน
นี่แปด หกเห็นบ่
อ๋อ
ห้าเห็นบ่
ครับผม
เก้าเห็นบ่
โอ้ทีเดียวสองกับ
นั่นแหละ
27 28นะปูเนาะ
นั่นแหละเลยกลับไปพร้อมคู่นี่มันมีทั้งบนทั้งล่างได้
อ๋อ ครับผม แล้วปู นี่เดี๋ยวปูครับผม มักตัวแรกก็มูนี่ นี่ครับผม
มา982เลย
982ที
982ตัวร่องกับ983นี่กัน
ล่างเลยปูบ่เนี่ย
ล่าง71 72นี่แหละปู ก็มักนั่นก็73นั่นเนี่ยนี่เท่านั้นละปูมักเลย
มันมาปู
มีเท่านั้นล่างมากัน
ล่างสามคู่เดียว นี่ครับผมปูว่าล่างสามคู่ครับผมเนาะ
นี่มึงอะนี่เดี๋ยว
บนก็แค่สองคู่ครับผมนี่82 83ครับ
นี่ตัวเดียวสาม
อะไรปู
บนตัวเดียวสามนี่
บนแต่ เมื่อกี้สอง
นี่สามตัวเดียวนี่สูตร
อ๋อครับผมปู
นี่อะไรเนี่ยมันเป็นร่องไว้ตัวนี้มันมีสามน้ำนะ
ครับผม ก็เป็น 82 83ที่ปู
สูตรตัวเดียว นั่นแหละนี่
ครับ
สามนี่เห็นบ่หากวนหนึ่งนั่น นั่นหนึ่งหากวนสาม
ครับ สาม
เอามาตั้งไปใส่โรงพยาบาลคือว่ามาเข้าซะ
อ๋อ
ยังพายร่องไว้เลยสาม
ครับผมสามตี
นั่นเดียวตัวเดียว
สูตรนี่
อะไรนี่
7 กับ8ผมสูตรนี่
7กับ8นี่
7กับ 8ล่างมาตัวหนึ่ง
มาลังมาตัวหนึ่ง นั่นแหละ
อ๋อ นี่ครับผมเนาะมาตามเลขปูให้แฟนคลับทางช่องครับผมเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมาครับผม อะไรปูปะนี่
นี่ก็ล่างคือกัน7นี่ตัวเดียวนี่มันเข้า7ได้ล่างนี่
ครับผม
7สองตัว5กับ7เอา 7
ไม่เข้าเจ็ดตัวปูเนาะ
7ตัวเดียวอีก
เจ็ดตัวเดียวอีก
นี่5ก้อนหนึ่งเห็นบ่
อ๋อครับผม
7มันมาถึง79กับ72นี่ตัวนี้
ครับผมปู
สองตัว5ก้อนนี่10
10เตี้ย
นี่สี่ตัวนี่
ครับผม
ถึง10งวดนี้ถ้าเอาแต่ 7นี่ก็79
110
72นี่
79 72 อ๋อครับผมปู
นี่เท่านั้นแหละ หลักนี่ เห็นบ่เห็นแล้ว
คือว่า ขั้วเนี่ยเดือนหนึ่งนี่ปูลาง72ของปูนี่
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยว่าให้เอา71 72เนี่ย
โอ
มีแหละห้าก้อนนี่10ดนร้อน
้ครับผม นี่ครับผมปูว่า
ผู้ว่าเอา10มันสิมาอยู่บ่เห็นนะ นี่เห็นบ่
เดือน 71 72 ครับผมปูว่า
ฮะ นี่มันสิมาอยู่บ่10บ่เห็นบ่ออก10 ร้อนๆเห็นบ่
<laughs> ออก10 เซนติปู
ออก10เฉยเลยนั่นเห็นบ่
โอ้มันหนาเสื้อปูเนาะ
ปูยังว่า17 18นั่นเห็นบ่หันปูเอา17
ครับผม
17 18บนล่างหั่นบ่ว่ามันเฮ็ดบ่หันติดหัน
ครับผม
พี่น้องก็ขึ้นจะเบิ่งในชมกันนะครับ ส่วนตัวเลขปูก็เน้นย้ำนะครับปู่38นะครับ เป็นวงกลมให้ พี่น้องกับพี่น้องไปเสี่ยงโศกเสี่ยงฝันมานะครับฝันดีกับฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไป นะครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมช่องพงพารวยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ให้ลำลำด้วยทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ